ครับวันนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดอะไรครับ
ครับ ราชบุรีครับ
ครับผมไปกันเล
ไปกันเลย
ย ไปโชว์เลย ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ เราถึงที่พักกันแล้วนะครับไปดูที่พักกันเลย
โอเคครับติดตามฟีรอสดูที่พักกันเลยนะครับ อืมสระว่ายน้ำใช่ไหมฟีรอสนี่ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นบ้าน
ไหนไหนอาอาสายตรงไหนสระ
นะครับ
ตอนนี้เป็นบ้าน
น้ำ
อ๋อนี่เป็นสระน้ำเหรอครับ
นะคะแต่นี้เป็นสนาม
วันนี้จะเล่นน้ำไหมครับ
อืม
บ้านพักที่นี่อยู่ที่ที่ไหนนะครับ จังหวัดอะไร ราชบุรี
สวนผึ้งใช่ไหมครับ
สวนผึ้งครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นบ้านพักนะคะ
เป็นแบบที่
เขาเราจะเข้าไปดูที่พักกันนะคะไปดู
เราเข้าไปดูที่พักกันเลย มาเลยครับ พี่รอสอ่าพาพาพี่รอสพาพาไปดูที่พักเร็วไป ไปพี่รอสขึ้นไปครับ
ร้อนมีชั้นสองด้วยเหรอ
ใช่ครับชั้นสองด้วยขึ้นรอสขึ้นไป บันไดก็จะชันหน่อยนะครับ ต้องขึ้นอย่างระวังหน่อยนะครับ
เอาไปเลยครับ โอ้โห ใครจะนอนชั้นนี้ครับ ฮะ อ๋อนอนคนเดียวได้ไหมครับ โอ้ยเก่งยังเลย <laughs> พาเราไปเล่นสระว่ายน้ำกันดีกว่า
ไปเยี่ยม
มาเลยครับ ไปดูสระว่ายน้ำหน่อยค่ะ
ค่ะมีน้องเป็ดนอนด้วยค่ะ น้องเป็ดน้อยรออยู่ค่ะ
ไปต้องไป
ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่ซินเนอรี่ฟาร์มจังหวัดราชบุรีกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยว ป๊าป๊ากับฟิลอสจะพาไปซื้อตั๋วเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนะครับ
ไปกัน
ตามมาเลย
นะ ที่ตัวกัน
ซื้อตั๋วก่อนนะครับ
ซื้อบัตรแล้วนะคะทำอะไรได้มั่งครับบัตร
ซื้อบัตรกันแล้ ว ก็มีคูปองคูปองเล่นเกมครับ เล่นเกมข้างในแล้วก็มีป้อน ป้อนอะไรนะ
คน
ป้อนแกะใช่ไหมให้อาหารแกะ ไปไปเดี๋ยวพวกเราไปดูกันเลย ไปฟิลอสเดี๋ยวเราเข้าไปให้อาหารแกะข้างในกันเร็วมาเร็วมาเร็วเรียกมันก่อนเรียกมันก่อน มาเร็ว
ป้าอันนี้หล่น
กล้าให้หยิบให้เลย
ตรงป้าป้าอ่ะ
มาเร็วฟิลอสเร็วเร็วฟิลอสตามป้ามาเร็วฟิลอสเร็ว
กินกินอ้ำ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 
ไปเลยพวกเราจะเข้าไปแล้วมามาครับมาครับแล้วเข้ามาลูกแล้วเข้ามาเร็ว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 ปิดประตูประตูเดี๋ยวน้องออกเฮ้ยมาตรงนี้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 
ป๊า
เร็วเอาล็อตเอา ล็อตมาล็อตเอาเร็วเร็ว
ก่อนหน่อยก็
เอ้ยขอหน่อยครับไปครับมาให้น้องเอ้ยใจเย็นๆ ปึ๊บปึ๊บเอาเอา ปึ๊บปึ๊บ รอสไปไหนลูกมาทางนี้ดิลูก รอสทางนี้ดิวิ่ง รอสมา เฮ้ยเอากินเลย รอสมาทางนี้เรียกเรียกน้องมาดิ
มาเร็ว
มายิงใกล้ป๊าป๊าก่อนแล้ว
มานี่มานี่
มานี่มานี่ นู่นมาเต็มแล้วน้องมาเต็มแล้วรอส มาเร็วมาเร็ว รถกลัวไหม คนอ่าได้ได้เล่นนี้ก่อนก็ได้เล่นนี้ได้ใช่ไหม
เราจะเตะบอลใช่ไหมคะ
มันต้องเตะเข้าข้างบนใช่ไหมอ่ะ
จะดูครับว่าจะเตะเข้าโกลหรือเปล่าครับนี่หนูนะเส้นนู้นเปล่าเด็กๆ
บัตรให้เขาไง กลับมาดูบังฟีรอสกันนะคะ ดูบังฟีรอสกัน
ก็จะเตะเข้าไหมครับ เตะตรงไหนครับนี่ไหนไหนพี่เขาอ่าตรงนี้อ่าเตะเข้าช่องอ่ะลูกเข้าช่องอ่ะ
ช่องข้างบนหรือข้างล่าง
เอา พร้อมยังครับ เข้าช่องบนอ่ะทำได้มันนี่
เข้าช่องเลยครับ
อ่าพร้อมเอาวางไม่ใช่เตะเตะเตะลูก
ไม่เขาให้เตะ
เตะ เตะเอา
ช่องบนหรือช่องล่าง
เตะเข้าช่องไหนก็ได้เอาเตะเลย แรงๆอ่ะพร้อมพร้อมยัง เล่น เดี๋ยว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  เอาทีละลูกเอาทีละลูกเอาอ่ะ
เอาเลย
ไม่ นี่เอาลูกนี้ลูกไม่ใช่เอาลูกนี้ลูกนั้นออกลูกนั้นออกเปลี่ยนลูกเอาลูกนี้ครับ อ่าตั้งอ่าตั้งให้ตรงเลยอ่าตั้งให้ตรงเลยเออ เล็งช่องเอาหุบ เอา ยังไม่เข้านะครับได้อีกลูกหนึ่งเอาลูกสุดท้ายเอาเร็วยิงให้เข้าครับ เล็งเล็งเล็งก่อนอ่าเอาปึ๊บปึ๊บ เอา อ่าได้อีกอ่าได้อีก ขอสี่ลูก อ่าเล็งให้แม่นเลยลูก เอาลุย ลุยครับเปี้ยงเอ้ย ลูกเดียว นี่กัน ปลากระป๋องครับปลากระป๋องครับ หนูปลาบ่ายบ้างให้ป้าปลาให้ดูก่อนไหมล่ะ
ไม่เอาหนูปาเอง
โอ้ครับอ่าเนี่ยให้ปลาเลยนะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะปลาโดนไหมเนี่ยเล็งก่อน เอาลุย <laughs> เนี่ยป้าป้าเองกับป้าเองดูป้า
โอ้โหป๊าป๊า
พอๆกันเลย สองลูกใช่ไหมอ๋อมีใต้สองลูกอันไหนต่อ
เราจะเล่นอันไหนต่อ
เล่นอันนี้
อันนี้
ปลาโป่งไหมปลาโป่งเนี่ยมีปลาโป่งด้วย
ปั๊บ
เอา
เกมนี้นะคะก็จะมีลูกดอกให้ห้าลูกนะคะต้องปาให้แตกครบห้าลูกอยู่ในความเดียวกันด้วยนะคะ ปลาถึงไหมอ่ะ
อะไรนะครับ ปลาถูกไหมพี่จะถามปลาถูกไหม ปลาไม่เขาปลาไม่ได้หรอก
ปลาไม่ถึงหรอก
พอปลาไม่ถึงเอาใบพี่เขาเลยลูกใบพี่เขา ใบพี่เขา หนู ปลาไม่ถึงหรอกลูก หนูลองปลาเดี๋ยวปลาจะสอนก่อนปลาสอนทีนึงก่อนนี่หนูจับงี้นะ นี่หนูจับงี้นะ อืมจับงี้อ่ะ จับจับไม่จับผิดจับผิดจับผิดจับงี้ เอ้ยเก่งจังเลย เก่งมากอ่ะจับใหม่จับใหม่เล็งสูงสูงเอาเฮ้บ เอ้ยเกือบเอาเอาปลาเลยปลาเลยหนูให้หนูปลาเลยอ่ะ เล็งอันนี้อันนี้อันนี้ได้สีนี้สีนี้เอาลุย ปึ๊บ โอ้ยทำไมไปปลาหนูอ่ะลูก ปลาไป เฮ้ย ได้ได้ใช่ไหม
เขาต้องแตกครบห้าลูก
ได้ ทางโน้นลูกไปยืนตรงนั้นแล้วอ๋อมีทางขึ้นลูก
ตัก
มีทางขึ้น
ไข่นะคะ
อ่า
ใช่
พี่รอสเอาเลยเลือกเลยสองใบ ระวังแว่นหล่นนะป๊าป๊าจับกัน
กี่ใบนะ
สองใบครับใบไหนเอาใบนี้มาใบไหนเอามา
สองใบครับ
นี่ไง
อ่าตักทีละใบ
ไว้ตักไข่นี่
ตักเลยครับสองใบ
ใบเล็กๆนี่ ตักมา ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับอันนี้ไม่ใช่
อันเล็กๆสิลูกอันเล็กๆครับ
อ่าหนึ่งใบอีกใบหนึ่ง
อ่าอีกใบหนึ่งครับ
อ่าหนึ่งใบแล้วอีกใบหนึ่งลูกอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งครับ เล็งเล็งลูก
อ่าวันไหน
มาเร็ว
มันอยู่นั่น
อันไหนมันอยู่นั่น วนมา
แล้วก็วนไปหาหนูเนี่ย ไหนใบไหน ได้ดินสอกับพรมเช็ดเท้า
นะ
<laughs> ไปไปเอาที่พี่เขา
สอง ฮัลโหลครับลุง ครับลูก ครับครับอ๋อ แล้วเดี๋ยวเขา
เฮ้ยเรื่องกินสอ
ลุงเดี๋ยวลุง
เดี๋ยวพี่เขาบอกก่อนว่าอันไหน
อ๋อเอาเดี๋ยวเขาจะให้เงินสดมาเก้าหมื่นนะครับ เราจะให้พ่อหมวยโอนให้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้พ่อหมวยโอนให้พักสิบเลย
อ่าดินสอเลือกเลยครับ
อ๋อใช่ไหมอ๋อทางรับทางเกมใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคครับโอเคได้ได้เดี๋ยวผมจะ บอกลูกจริงๆโอเคครับผม
ได้ดินสอครับเลือกเลยหนึ่งแท่งเร็วๆครับ ให้พี่เขาแกะให้ เอาแท่งไหน
อืม
โอน เข้าอะไรดีวะ เข้านี้ได้ไง
ย่อต่อ อืม
หน้าที่เขาให้แล้ว
ไหนได้อะไร
ลองการทำงานในฟาร์มและการแสดงบางส่วนชูแกะ
พาลูกมาฟาร์มแกะครับ
มาดูโชว์ฟาร์มแกะใช่ไหมครับ
เดอะซีนารีที่โชว์แกะแรกใน
ลากมือ
บอกก่อนมาดูโชว์เลยครับ
ประเทศไทย ที่ได้รับการฝึกฝนจากครูฝึกชาว
ความแกะครับ
เอาละคร
นิวซีแลนด์
ับเดี๋ยวรอดูนะคร
เพื่อให้ทุกท่านัได้ศึกษาและสัมผัส
บ
ครับ
อย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวรอดูซิมีแกะประเทศอะไรบ้างเนี่ย
และเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวซินนารีวินเทจฟาร์มที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง
มีกี่ตัวเนี่ยคะ
และถึงแม้จะเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้แต่สามารถทนกับอากาศ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าตัว
ร้อนชื้นบ้านเราได้ดีค่ะ
นี่ ดูแต่ละประเทศเห็นปะ
และเป็นความที่ทุกท่าน
แกะแต่ละประเทศนะ
ได้เห็นเดินอยู่ในฟาร์มของพวกเราใน